คุณมีปัญหาหมอนสูงหรือเตี้ยไป ไม่รองรับกับต้นคอใช่ไหม ลองเปลี่ยนมาใช้หมอน Revive Basic Pillow ที่ถูกออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ เพียงแค่ใช้มือตบเบาๆ ก็สามารถช่วยปรับความสูงต่ำของหมอนได้ตามต้องการ นุ่มแน่น ยิ่งตบยิ่งฟู ด้วยดีไซน์มาตรฐานทำให้คุณนอนหลับได้อย่างสบายมากยิ่งขึ้น หมอนรุ่น Revive Basic Pillow ได้ผสานความนุ่มและแน่นของหมอน Memory Foam เข้าไว้ด้วยกัน สามารถเลือกความนุ่มได้ 3 ระดับ Soft Medium และ Firm เพื่อรองรับทุกความต้องการของคุณ ให้ความรู้สึกนุ่มดุจปุยนุ่น แต่ยังคงความแน่นที่ลงตัว ด้วยการผลิตแบบ Molded Memory Foam ที่ออกแบบรูปทรงตามหลักสรีรศาสตร์การนอน เพื่อให้เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบนอนหมอนทรงทั่วไป พร้อมกับได้สุขภาพการนอนที่มีประสิทธิภาพ จะช่วยรองรับต้นคอบ่าไหล่ขณะนอนหลับ ลดแรงกดทับของกล้ามเนื้อ เพื่อช่วยให้การนอนหลับของคุณได้ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น GF Memory Foam สูตรเฉพาะของ Acmebell พัฒนารูปแบบ Memory Foam แบบ Micro Memory Foam ให้สัมผัสนุ่มและแน่น ทำให้สามารถกระจายแรงกดทับได้ดี ไม่เกิดแรงต้านขณะนอนหลับ ช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณต้นคอบ่าไหล่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น เพียงแค่การตบเบาๆ เพื่อให้ได้ระดับการนอนที่เหมาะสมสำหรับคุณ ปราศจากสารอันตรายไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ พร้อมผสานนวัตกรรม Airish Flow Fabric ปลอกหมอนเส้นด้ายเย็น ที่ผสานความเย็นของทุกเส้นด้าย ช่วยระบายความร้อน ลดอุณหภูมิของศีรษะขณะนอนหลับ ตอบโจทย์ศาสตร์การนอน ศีรษะเย็น เท้าอุ่น หลับสบายกว่าที่เคย ถอดซักง่าย และไม่ลดประสิทธิภาพแม้ผ่านการซัก จาก 3 คุณสมบัติรวมเป็นหนึ่ง จนเกิดนวัตกรรม Deep Sleep ของ Acmebell ที่จะช่วยให้คุณนอนหลับอย่างมีคุณภาพ หลับลึก หลับสบายมากยิ่งขึ้น Acmebell พร้อมให้คุณสัมผัสความสบายของหมอน Revive Basic Pillow เพื่อการนอนอย่างมีประสิทธิภาพตลอดคืน และตื่นขึ้นมาอย่างสดใส พร้อมรับเช้าวันใหม่ในทุกวัน Acmebell Recharge Your Power.